สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ อ่ามื้อนี้น้ำเชียกะได้ตัวเลขของสามสำนักมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสามสำนักล่างค่ะตอนนี้
แมน
เอ่อยังบ่รู้ว่า สำนักใดสิหลักสิบ
แมนครับผม
สำนักไหนสิหลักหน่วย
ครับ
อ่าบัดนี้ถ้าพี่น้องว่าผู้นี้หลักสิบเพิ่นเพิ่นไปหลักหน่วย ผู้นี้ไปหลักสิบ เออผู้นี้ไปหลักหน่วย เพิ่นไปไปหลักสิบ
ครับ
ค่ะตอนนี้ยังแบบว่า บ่ค่อยนิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แมน ครับ
ค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมากะ เป็นแบบนี้อยู่ที่น้ำเชี่ยสังเกตเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นหังอยู่ล่างค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับล่างอย่างเดียว
ค่ะ เอา สามสำนักนี้มีไผแน่เก่ามาเชีย
ครับก็มีเลขล่าง จากเชียงใหม่ครับผม หรือว่าแม่เชียงใหม่ที่เพิ่นให้เก่ามาเชียร์ลงมาทุกๆงวดเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นก็สุดยอดคือกันครับผมเลขล่างของเพิ่น
สอนสูตรพร้อมค่ะ
สอนสูตรพร้อมครับพี่น้อง
หลักสิบล่างค่ะท่านผู้ชม
สิบหน่วยล่างน้ำเชียร์ไปได้หมด
เอาบ่
ครับผม
โอ้ ขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันแม่ได้ยังเถอะ
ว่าหันแม่ได้ อ่าแปดครับพี่น้องเนาะมันจะมีเลขสามตัวคืออ่าหกสองแปดครับผม
หกสองแปด
ครับเข้าที่แปดครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น อาจารย์ม่อมแม่มครับผม
ค่ะ
น้ำเชี่ยก็ลงคลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้องเด็กลาง
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดครับผม หนูน้ำทิพย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่างวดเมื่อกี้นี่ อาจารย์มอมแมมเพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อาจารย์มอมแมมหลุด ไปเข้าที่หนูน้ำทิพย์สูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สูตรใหม่แล้วก็ เอ่อ กับแม่เชียงรายบ่เฒ่า
แม่เชียงใหม่
แม่เชียงใหม่ค่ะท่านผู้ชม เอ้ากล้วยยังเหลือตัวนี้ขอบพระคุณแม่ ขอบพระคุณอาจารย์ มอมแมมแล้วก็หนูน้ำทิพย์เด้อค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้ข้อมูลมาค่ะ
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณตัวเลขทุกท่านเด้อค่ะ ที่เพิ่นมอบแนวทางให้น้ำเชียค่ะ บ่ว่าสิเป็นปู่บ่ว่าสิเป็นอาจารย์ เซียน ทุกท่านแม่ เอฟ ซี ความฝันแน่
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กินข้าวกับหยังค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชียกับเก่ามาเชียกินข้าวกับทอดปลาค่ะ ทอดปลาตำบักทั่วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะแซ่บแซ่บค่ะ ใส่บักกอกพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเท่า เฮาจะต้องเปิดไฟพร้อมดินี่
อ๋อเดี๋ยวนะครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แม่เชียงใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะ สูตรเพิ่นก็สอนให้เก่ามาเชียร์ขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ขอบพระคุณแม่หลายๆค่ะ ที่เพิ่นสอนสูตรให้เนาะ
ครับผม
ค่ะหกแปดสองงวดว่างหันค่ะ หนูน้ำทิพย์เพิ่นได้ศูนย์สองห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ศูนย์สองห้าอาจารย์มอมแมมค่ะเพิ่นได้หนึ่งหกสองค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ปกติหนูน้ำเพิ่นก็สิเป็นหลักสิบเอ่อ <laughs> ก็เลยบอกพี่น้องอยู่หัวม่วนเนาะค่ะว่าเอ่อจักสิไปหลักสิบเพื่อหลักหน่วยแต่ละสำนักเนาะแต่ว่าโฟกัสไปตรงที่ว่าเอ่อเพิ่นอยู่เลขล่างค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะเพิ่นอยู่เลขล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าที่แปดห้าค่ะชมสังเกตดีๆเด้อค่ะเบิ่งดีๆค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ่อชนกันตรงว่าบักสามตัวกับบ่มาที่เถ่า
ครับ แม่นครับผม
ซึ่งเจ้าดับพร้อมงวดว่างหันนี่
ครับ เอาบังหันด้วยครับผมนี่
ค่ะเก่ามาเชียร์ดับสองพร้อมค่ะท่านผู้ชมว่างหันนี่
ครับ
เสียวมาก
เฮ้อ เด่นเลยเนาะ
<laughs> แม่นค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ชนกันก็ไม่มา เอามาเบิ่งงวดใหม่กันค่ะ
ครับ
มาดูงวดใหม่ หนูน้ำทิพย์เพิ่นได้หกแปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หกแปดหนึ่งแม่เชียงราย
แม่เชียงใหม่ครับผม
ค่ะ เออขอโทษค่ะท่านผู้ชมแม่เชียงใหม่ค่ะ แม่เชียงใหม่ เพิ่นได้เอ่อห้าเจ็ดหนึ่งอาจารย์มอมแมมได้เก้าสามเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเก้าสามเจ็ดค่ะ
ครับ
งวดว่าหันชนกันที่สองสามสำนักไม่มา งวดนี้ชนกันหนึ่งสองสำนักชนกันเจ็ดสองสำนักค่ะท่านผู้ชม ถ้าพี่น้องเสียเก่ามาเชียร์เลขดับก็คือสามลาง ถ้าเสียอาอาจารย์ผู้กระดับหาลาง เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็น้ำเชียมีข้อมูลอ่า เอฟ ซี เพิ่นส่งให้เข้าเจ้าดับหนึ่งลางมาสิเหลือหยังล่ะบาดนี้เหลือเก้าเหลือเจ็ดเหลือแปดเหลือหกสั่นตัวแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะคอมเมนต์บอกในเด้อค่ะคอมเมนต์บอกในเด้อค่ะท่านผู้ชมคันน้ำเชี่ยประกบได้ฮอดยี่สิบเอ็ดคู่ก็เลยบ่เอาลงมาค่ะท่านผู้ชมมันหลายเดี๋ยวจะถือว่าให้อีกค่ะนี่ล่ะค่ะ
ครับ อย่าลืมว่าเลขแม่เชียงใหม่ยังบ่หลุดเด้อครับพี่น้องตั้งแต่เก่ามาเชียร์ตามมานี่
ค่ะ
ครับ
เอาเท่าอันนี้สาดกล้องมานี่ให้เพิ่นเห็นนะ
ข้อมูลงวดว่างหันครับผม
แม่นว่ามันจะไปทิศทางใดให้เพิ่นวิเคราะห์เบิ่งค่ะ
แม่เชียงใหม่จับคู่กับหนูน้ำทิพย์ครับผมว่างหัน
ล่างอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ล่างอย่างเดียว
แปดห้าเห็นบ่ครับผม
ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
มางวดนี้ครับผม นี่
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เก่ามาเชียร์เพิ่นดับล่างก็คือสาม
ครับ
อาจารย์ผู้ดับห้าค่ะท่านผู้ชม ดับห้าสายแข็งอีกท่านหนึ่งเพิ่นดับหนึ่งล่าง
ครับ
อันนี้บอกให้พี่น้องฟัง ถ้าเราจะเอาอ่าอยู่ในนี้มาประกบกันนี่ มันจะเป็นเจ็ดตัวเลย แม่นบ่เฒ่า
ครับ
เจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
เนาะ
จะได้ยี่สิบเอ็ดคู่
ค่ะ
ซึ่งเยอะไปครับผม
แม่น
<laughs>
แล้วก็อยู่นี่มันมีเลขอยู่เก้าเอ้ยเจ็ดตัวเนาะ
ครับ
ค่ะเจ็ดตัวเจ็ดตัววิ่นกันได้ยี่สิบเอ็ดคู่ค่ะท่านผู้ชม ไปกลับมันก็บ่ไหวอีกพี่น้องสิว่าดิบัดเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอ่าบางบางบางเทียหนูน้ำเพิ่นก็ไปหลักหน่วย บางเทียเพิ่นก็ไปหลักสิบ
ครับ
แม่เชียงใหม่บางเทียก็ไปหลักหน่วย บางเทียก็ไปหลักสิบอาจารย์ม่อมแม่มอ่าบางเทียก็ไปหน่วย บางเทียก็ไปสิบนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะคอมเมนต์บอกน้ำเชียร์นำเด้อค่ะว่าได้ตัวใดค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะพรุ่งนี้เจอกันกับพ่อสำเนียงพอโทรมาหลายรอบแล้วค่ะเดี๋ยวนี้อัดคลิปค่ะ พอโทรมาหลายรอบแล้วโอ้เลขลางเพิ่นแน่นอนเนาะค่ะ พอสำเนียงก็ถือหลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าพรุ่งนี้บ่เท่าเลขอันบน
ครับ เลขเด่นบน
ค่ะ
แม่จากเชียงรายครับผม
ค่ะ
ครับเจ็ดงวดติดครับพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นโทรมาครับ
ค่ะ เราบันเก่ามาเชียร์เฮ็ดสถิติเพิ่นไว้เบิ่งพร้อมค่ะ
ครับผม
ค่ะเจ็ดงวดติดเพิ่นว่าต้องมีให้เห็นเลขบนเหมือนคือพี่ประกายกับพี่ต้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชื่อว่าพี่ประกายกับพี่ต้อยงวดนี้ต้องเข้าค่ะท่านผู้ชม
อืมครับ
ค่ะ ต้องเข้าความคิดของน้ำเชียเนาะ
ครับ
ค่ะ เทียเพิ่นเข้าเนาะค่ะอ่าปิดท้ายปีเก่าเลยดิ
อ่าครับผม
ค่ะ
ส่งท้ายปีแล้ว
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แซมของน้ำเชียก็คือพี่ประกายกับพี่ต้อยค่ะ
ครับ
ค่ะ เทียเพิ่นเข้าเดี๋ยวน้ำเชียประกบให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็ยังอยากจะเบิ่งอยู่เทียเพิ่นเข้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขลางเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขลางอ่าหนูน้ำทิพย์กับแม่จากเชียงใหม่แล้วก็อาจารย์ม่อมแม่มสามสำนักค่ะ เด่นลาง พี่น้องว่ามันหลายก็เอาเลขดับถ้าเสียมันเนาะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าบ่มีเลขดับนี่
มันเกิดหลายเนาะ
ว้ายยี่สิบเอ็ดคู่ไปกลับพุ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะบ่ไหวเป็นลมแท้ๆค่ะ เอาลืมลืมบอก เอฟ ซี เฒ่า
ว่า
พ่อใหญ่ฝันแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เมียน
พ่อใหญ่ฝันดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันบ่บอกน้ำเชี่ยแม่ค่ะพ่อใหญ่นี่เป็นคนบ่ค่อยเว้านะคะท่านผู้ชมเป็นคนบ่ค่อยเว้า ไปรู้นำแม่ใหญ่พุ่นน่ะ ค่ะ มื้ออื่นน้ำเชี่ยสิไปอัดให้พี่น้องฟังเด้อค่ะ เพิ่นฝันดี
ตีซอยกันเนาะ
ใครก็ว่าสิเป็นความจริงบ่ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้มาฟังซอยกันเด้อตีซอยกันมื้ออื่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ